เพราะเราจะไม่ หน้าที่ของอาจารย์คือ การที่เราเห็นมายาเห็นสมมุติอาจารย์จะไม่สมมุติเพิ่ม จะไม่สร้างมายาเพิ่มแต่เราต้องคลายจากไอ้ที่เราเคยยึดถือมาทุกภพทุกชาติเราหน้าที่คลายสมมุติไม่ใช่ไปเพิ่มสมมุติ ถ้าเพิ่มสมมุติจบไหมไม่มีวันจบ ฉะนั้นตัวตนของเราขณะทุกขณะ ขณะหนึ่งสู่ขณะหนึ่งเขาก็ทำหน้าที่เชื่อมโยงกระโดดไปสู่การเกิดอีกตัวหนึ่งสู่ภาวะอีกความคิดหนึ่งก็ไปเกิดนี่มีใครทำไหม มันเป็นเขาเรียกธรรมชาติเห็นไหมธรรมชาติเป็น AI เป็นเขาเรียกว่าการเกิดฉะนั้นเราห้ามได้ไหม ห้ามไม่ให้เกิด ทำได้ไหม ไม่ได้เห็นไหมแต่เราต้องเข้าใจและเข้าใจชีวิตเข้าใจตัวเราแล้วก็เข้าใจธรรมชาติเมื่อไหร่เข้าใจธรรมชาติเข้าใจว่าทุกสิ่งที่เมื่อกี้อาจารย์เล่ามาเราบังคับอะไรได้ไหม เราบังคับอะไรไม่ได้เลยเมื่อไหร่เราบังคับอะไรไม่ได้ รู้ว่าไอ้นี่ก็ไม่ใช่เราไอ้นี่ก็ไม่ใช่เราเราบังคับไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าเราเห็นอนัตตา เมื่อไหร่เราเห็นอนัตตาตัวตนเราที่เราเคยยึดถือมีอุปทานในนั้นในนี้ในนั้นมันจะหายไป มันหายไปเองไหมถ้าเราเห็นอนัตตาอัตตาจะหายไปเองเหลือแต่ธาตุที่ทำหน้าที่เป็น AI เขาเกิดดับเองเขาทำหน้าที่เองหัวใจเต้นเองเซลล์ทำหน้าที่เองเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงทำหน้าที่เองเขาก็คิดเองหยุดเองวางเองเราหน้าที่เห็นตัวเนี้ยภาชนะเนี้ยเป็นธาตุ ธาตุที่เขาดำเนินไป เราไม่มีความเป็นเจ้าของสิ่งใด เราไม่ได้รู้ว่ามันเป็นสักแต่ว่าธาตุมันไม่มีความเป็นเจ้าของอันเนี้ยจะเกิดเห็นไหม สุดท้ายมันคิดเองหยุดเองวางเองหัวใจเต้นเองมีใครอยู่จริงไหม มีเราไหม มีไหม พอเห็นบ่อยๆเนี่ยมันเริ่มเห็นแล้วไม่มีเรา มันก็จะเกิดเขาเรียกว่า เดี๋ยวนะ เกิดสิ่งที่เรียกว่านิพพิทานิพพิทาคือการคลายจากความยึดถือมั่นถือมั่น นิพพิทานี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าเห็นเพราะว่าต้องทุกคนที่มาศึกษาธรรมะมันต้องคลายจากรูปจากนามจากกายจากจิตเกิด การไม่ยึดถือ ไอ้นี่ตัวนี้ตัวสำคัญเราปฏิบัติมาจะทำอะไรก็ตามอาจารย์ไม่ได้ว่าแต่ว่าถ้าเราเห็นแล้วเกิดการคลายจากความยึดถือจากที่มันเคยไปยึดความคิดเป็นเราเราปฏิบัติทุกคนปฏิบัติมากายนี้ที่ไม่ใช่เราละ แต่เราไปเป็นความคิดเอา เราเห็นความคิดเราไปสะกดจิตตัวเองว่าไอ้นี่ไม่ใช่เรา ไอ้นี่เราเป็นความคิดไหม เราก็ไปอีกความคิดหนึ่งแต่ถ้าเห็นความคิด เห็นความคิดเห็นว่าว่างเห็นว่าสงบเห็นว่าไม่สงบเห็นว่าคิดฟุ้งซ่านเห็นสิ่งต่างๆนี่มันคือสิ่งที่ผุดขึ้นมามันคือความคิดใช่เราไหมไม่ใช่ฉะนั้นเมื่อไหร่เราเห็นตรงนี้ปั๊บ เขาจะเกิดการถอดถอนว่าเห็นหัวใจกายก็ส่วนหนึ่งความคิดก็ส่วนหนึ่งทุกอย่างมันแยกกันอยู่แล้วไหม แต่ถ้าเราก็เห็นทุกอย่างมันเป็นธาตุดำเนินไปตาม AI มันเกิดขณะหนึ่งก็ดึงดูดไปสู่อีกขณะหนึ่งสู่ความคิดหนึ่งก็สู่อีกความคิดหนึ่งมันก็โกรธเราไม่อยากโกรธมันไม่อยากอิจฉาทุกคนไม่อยากเป็นอะไรแต่ขณะหนึ่งโผล่มาปั๊บเราก็ต้องไปเป็นธาตุสิ่งนั้นเห็นไหมที่อาจารย์บอกเมื่อกี้โกรธมากหยิกเจ็บไหมเจ็บปั๊บมันก็จะอาศัยตรงเนี้ยเป็นแดนเกิดคืออาศัยเวทนาอาศัยกายเวทนาแม้แต่จิตและก็ธรรมคือแดนเกิด ทุกขณะสติปัฏฐานสี่อาจารย์จะไม่แยกว่าดูกายอย่างเดียวนะเพราะเราดูกายมันจะมีแลนด์มาร์คที่กายแต่จริงๆสติปัฏฐานสี่คือมันแสดงขณะปัจจุบันหมดเลยเราไม่ต้องไปแยกหรอกเพราะว่าเขาทำหน้าที่แต่หน้าที่เราให้เห็นว่าเนี่ยมันคือมายามันคือสมมุติแล้วถอดถอนความยึดถือเมื่อไรเราเห็น